สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ วันนี้เป็นวันแรกที่เปิดแดนคมดาบแบบสุ่มนะ ของซีซั่น2เลย เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาหาความท้าทายกันครับว่ากดแบบสุ่มแล้วเราจะเจออะไรกันบ้างนะครับ <laughs> ตั้งแต่เปิดมานี่ผมเพิ่งผ่านด่านยากไม่กี่วันนี่เองครับ ด่านง่ายมันไม่เท่าไหร่หรอกครับ คิดว่าน่าจะผ่านกันได้ค่อนข้างสบายนะ แต่ด่านยากเนี่ยผมเพิ่งไปช่วยคนมาก็ยังไม่ผ่านนะถือว่าตึงอยู่นะ ถ้าคนแบบไม่เป็นเลย หรือแบบไม่รู้ mechanic อะครับ มันก็ยังยากอยู่นะ เอาจริงยังยากอยู่ครับ มา เรามาสุ่มกันดีกว่าว่าเราเจออะไรกันบ้างนะครับ นี่ครับ ผมว่าแบบสุ่มก็เหมือนแบบซีซั่นที่แล้วนะ คงไม่ได้ยากเท่าแบบลงแบบทั่วไป ตามมหาที่ตามในเซิร์ฟอะครับ ว่าของแบบสุ่มน่าจะง่ายกว่าเยอะนะ คิดว่านะ มาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ ถ้าสุ่มขนาดนี้ทั่วไปด่านที่1ก็มีก็ตรงนี้แน่นอนครับมันเพิ่งเปิดตรงนี้ไง ก็คงเป็นตรงนี้แน่นอนสำหรับทั่วไป สำหรับยากยังสุ่มไม่ได้นะ ไป มาชี้เงื่อนไข อ๋อกดผิด จับคู่ข้ามเซิร์ฟครับ ไป เดี๋ยวข้ามไปตอนที่จับคู่เสร็จแล้วเลยนะครับ ไม่รู้ว่า7 โมงกว่าเนี่ย7 โมงเช้าเนี่ยจะมีคนสุ่มไหม เดี๋ยว ข้ามไปตรงที่จับคู่เสร็จแล้วเลยครับ โอ้โหมาสักทีนะครับ สุ่มนานเลยดูกันว่า มีใครใหม่บ้างนะผมได้เป็นแทงนะ สบายเลย เอ้า พี่รีบเกินนะ บัฟครับสบายแล้ว มีคนไม่ผ่านในที่นี้2 คนนะ คือใหม่คือน้องใหม่ครับ โอ้นี่ถือว่ายังตึกอยู่นะ คือไงแค่ขนาดนี้ขนาดง่ายนะเนี่ย ผมว่าตึงอยู่นะ วงแดงมาครับ ม่วง พอในแทงสบายอย่างเงี้ยครับ ไม่ต้องทำแม็กอะไรเลยสมอสตัวนี้ วงแดงวงแดง น้องลีครับง่ายมันช้าวงมันช้า ในวงนี้เลยมันช้ามันช้า คิดว่าน่าจะหาไม่ขึ้นน่าจะรับประทาน พี่แกรีบเปิดเลย ส่งของละ กระดูกระดาษเพิ่มขึ้น แดงครับแดง ม่วง อยู่ตรงนี้ครับจะเป็นสเต็ป3แล้ว15 วินะครับเพิ่ม15 วิ เดี๋ยวใช้เราใช้หลังแดงกัน เราใช้หลังแดงดีกว่าเราจะใช้แล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราพร้อมมีคนไม่ได้คุกมาเลยครับ ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ ตีมาแล้ว เราวงแดงใช้ดีกว่าเว้ยรออีกรอบนึงก่อน โอเคโอเค แดงอันตีครับ ซุปเปอร์2 นาที ทันไหมวะเนี่ย คือมันใช้สบายจริงครับอุปกรณ์นี้ มันไม่ต้องทำอะไรขึ้นกันเลย แดงแดง เนี่ยเจ้าก่อนแล้วมันไม่มีคนตีมันต้องตีด้วยนะอย่าลืม ร่างนี้ต้องตีด้วย เขาไม่ตีกัน ต้องตีนะครับ เวลาร่างนี้เสร็จแล้วอ่ะ เจ็บไปเจ็บไปเจ็บไป ไม่น่ามีปัญหานะคิดว่า โอเค2ตัว2ตัว48วิ โอเคเรียบร้อยครับ เอาจริงนะ ผมว่ายังตึงว่ะ นี่ขนาดง่ายแล้วกดแบบสุ่มนะแบบสุ่มผมว่ามันบอสมันอ่อนกว่านะ ถือว่าตึงนะเกือบไม่ผ่านนะเหลืออีก40กว่าวิ บอสจะข้างเนี่ยนี่ขนาดง่ายนะ ก็ถือว่ายังตึงอยู่ครับ เพราะว่ามันยังลดความยากมาเยอะมันลดแค่5 เปอร์ เพิ่งผ่านไปอาทิตย์แรกนะ ก็โอเคเทคเดียวผ่านรอบต่อไปครับ <laughs> สวัสดีครับ